สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับป้ายจราจร หรือเครื่องหมายจราจรในประเทศไทยกันครับ ว่าต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดทุกครั้งที่ได้ขับขี่รถทุกประเภท เพื่อให้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะเกิดจากอุบัติเหตุบนทางถนน ในการลดความสูญเสียที่จะเกิดต่อชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนน ป้ายจราจร หรือเครื่องหมายจราจร คือสัญลักษณ์จราจรที่ใช้ในการควบคุมการจราจร จุดประสงค์เพื่อกำหนดบังคับการเคลื่อนตัวของการจราจร ส่วนใหญ่เส้นทางการจราจรมักจะเป็นสัญญาณไฟจราจร หรือป้ายต่างๆ เมื่อผู้ขับขี่เห็นป้ายเหล่านี้ ควรจะลดความเร็วลง ปฏิบัติตามเครื่องหมายอย่างเคร่งครัด เพราะสามารถลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ ป้ายจราจรหรือเครื่องหมายจราจร แบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับ มีไว้เพื่อควบคุมให้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ป้ายบังคับ เป็นป้ายจราจรที่มีความหมายเป็นการบังคับให้ผู้ใช้ทางปฏิบัติตามความหมายของเครื่องหมายจราจร ที่ปรากฏอยู่บนป้ายนั้น โดยการกำหนดให้ผู้ใช้ทางต้องกระทำ งดเว้นการกระทำ หรือจำกัดการกระทำ ในบางประการ หรือบางลักษณะ ป้ายบังคับ มีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้ทางปฏิบัติตามข้อบังคับที่แสดงไว้ตามข้อความ เครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแผ่นป้ายอย่างเคร่งครัด หากผู้ใดฝ่าฝืน ย่อมมีความผิดตามกฎหมาย เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายเตือน มีไว้เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ระมัดระวังและทราบล่วงหน้าว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า ป้ายเตือน เป็นป้ายจราจรที่มีความหมายเป็นการเตือนให้ผู้ใช้ทางทราบล่วงหน้าถึงสภาพทาง หรือข้อมูลอย่างอื่นที่เกิดขึ้นในทาง หรือทางหลวงข้างหน้า อันอาจก่อให้เกิดอันตราย หรืออุบัติเหตุขึ้นได้ เพื่อให้ผู้ใช้ทางใช้ความระมัดระวังในการใช้ทาง ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดอันตราย หรืออุบัติเหตุดังกล่าวได้ ป้ายเตือน มีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบล่วงหน้าถึงสภาพทางว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจก่อให้เกิดอันตรายได้ หรือจะมีการบังคับใช้อุปกรณ์ควบคุมการจราจรบางประเภท ทำให้ผู้ขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง และหรือต้องลดความเร็วในการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณนั้น เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายแนะนำ มีไว้เพื่อแนะนำข้อมูลการเดินทางต่างๆให้กับผู้ขับขี่ ป้ายแนะนำ มีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำให้ผู้ขับขี่ทราบถึงทิศทางและระยะทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งยังให้ข้อมูลต่างๆที่จำเป็นต่อการเดินทาง ด้วยป้ายจราจรที่มีความหมายเป็นการแนะนำให้ผู้ใช้ทางทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางและการจราจร ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าป้ายจราจรที่ใช้ในประเทศไทยหลักๆแล้วมีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ประเภทป้ายบังคับ สอง ประเภทป้ายเตือน และ สาม ประเภทป้ายแนะนำ